สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋กับพาออกมาเอาหญ้าให้งัวช่วงตอนยามมื้อเช้าคือเก่านั่นล่ะจ้ามามื้อนี้เนาะค่ะก็มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกค่ะตกกับบ่ทันได้ตกแฮงปานใดเนาะค่ะก็กำลังรินมาปรอยๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะค่ะลูกชายก็ได้ออกมานำจ้าเพิ่นก็ขอออกมานำเนาะค่ะมื้อนี้แม่ก็ได้ไปตัดหญ้าเนเปียซุปเปอร์ลีฟหรือว่าเนเปียท้ายเขื่อนนั่นล่ะจ้าเอามาให้งัวเนาะค่ะมื้อนี้ก็คงจะบ่ได้สีหญ้าเนาะค่ะพี่น้องก็คงจะได้หอบให้งัวเลยจ้านี่ค่ะจังที่แม่เก๋หอบให้งัวเนาะค่ะก็คือเขาสามารถที่สิกินเบิดลำต้นได้เลยเนาะค่ะเพราะว่าลำต้นเขาก็กำลังอัวเนาะค่ะช่วงนี้ฝนตกลงมาใส่หญ้าก็กำลังงามเนาะค่ะซุปเปอร์ลีฟท้ายเขื่อนเวลาเจอฝนหนักๆแบบนี้ขึ้นมาเนาะค่ะก็สิงามแฮงเนาะค่ะเพิ่นก็สิมีใบไปตั้งแต่ลำต้นขึ้นไปหายอดเนาะค่ะพี่น้องใบก็สิหลายแฮงจ้ะ เบิ่งหญ้าที่แม่เก๋หอบมาค่ะอัวรัวค่ะงามงามเนาะค่ะตอนไปตัดนี่ก็สะอ้อนสะออนหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหญ้าช่วงนี้เจอฝนเข้าไปเท่านั้นละจ้างามไวเนาะค่ะทันต่องัวกินเนาะค่ะเออก็ดีแบบนี้ละค่ะเวลาเฮาปลูกหญ้าไว้เนาะค่ะหน้าฝนมาเฮาก็สิบ่อึดหญ้าให้งัวเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นหญ้าธรรมชาติแน่หรือว่าสิเป็นหญ้าที่เฮาปลูกไว้เนาะค่ะก็สิทันงัวกินแบบนี้ละค่ะเป็นช่วงอ่ะนาทีทองของเฮาเนาะค่ะเป็นโอกาสของเฮาแล้วที่เฮาสิอัดอ่าหญ้าไว้ให้งัวเนาะค่ะเพื่อที่ว่างัวสิได้กินหญ้าอัดให้เพิ่นอ้วนๆจ้าเวลานายฮ้อยเพิ่นมาซื้อเพิ่นก็จั่งสิบ่สามารถที่สิติเฮาได้เนาะค่ะเวลาเฮาอยากขายราคาก็ขึ้นอยู่ที่เฮานั่นล่ะค่ะว่าเฮาว่าสิขายราคาส่ำใดเนาะค่ะถ้าบ่ได้ราคาหรือว่าตกลงกันบ่ได้เฮาก็เลี้ยงไว้แบบนี้ล่ะจ้าเพราะว่าช่วงนี้หญ้าก็หลายอยู่เนาะค่ะบ่ได้คิดยากหยัง เบิ่งงัวน้อยเนาะจ้าน้องปีใหม่เพิ่นก็กำลังกินหญ้าอยู่กับแม่จ้ากินหญ้าเส้นเนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้บดหญ้าให้กินมื้อนี้ก็สิถูกใจเพิ่นแน่เนาะค่ะเพราะว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งแล้วงัวน้อยนี่ก็สิมักหญ้าเส้นนี่ล่ะค่ะเพิ่นได้เคี้ยวหรือว่าเพิ่นได้ยำโดนเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะโอ้คือความสุขของเพิ่นเนาะค่ะยืนกินอยู่ข้างแม่เลยจ้าบ่ได้ย้านบ่ได้ตื่นคนเนาะค่ะตั้งแต่ก่อนนี่แม่เก๋มายืนใกล้ก็บ่ได้เนาะค่ะเพิ่นกระโดดโดโดดโด่งค่ะพี่น้องก็เป็นธรรมชาติเนาะค่ะ นี่ก็เป็นหญ้าเนเปียจักรพรรดิเนาะค่ะที่แม่เก๋เอามาปลูกไว้ก่อนหน้านี้ปลูกไว้ช่วงหน้าแล้งแล้วค่ะเกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะค่ะก็สิมีอันที่ตายไปนำส่วนอันที่เกิดก็สิแตกกอใหญ่แบบนี้ละจ้าส่วนด้านข้างนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็เพิ่งเอามาปลูกใหม่เนาะค่ะพี่น้องมันก็ยังบ่ทันได้มีท่อนพันธุ์หลายจ้าก็ปลูกไปเรื่อยๆละค่ะก็หวังว่าจะปลูกให้เต็มคูสานี่เนาะค่ะเพราะว่าให้อ่าไว้ให้งัวช่วงหน้าฝนเวลาเฮาลงไปเอาหญ้าด้านล่างบ่ได้เนาะค่ะเฮาก็สิเอาหญ้าอยู่ใกล้คอกนี่ล่ะค่ะให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องบางคนอาจสิเริ่มไถหุดหน้าเตรียมเพื่อสิได้หว่านข้าวแล้วเนาะค่ะส่วนบางคนมีไร่ก็ต้องเฮ็ดไร่เนาะค่ะปลูกอ้อยปลูกมันไปจ้าสามอ้อยสามมันไปเนาะค่ะเพราะว่าช่วงหนึ่งอากาศมันก็แล้งแห้งเนาะค่ะกลัวฝนสิมาก็มีเกิดแน่ตายแน่ก็ต้องไปสามเอาเนาะค่ะพี่น้องก็ต้องสู้ๆกันไปเนาะค่ะบ่ว่าอาชีพใดๆเฮาก็ต้องสู้กันไปทุกอาชีพละค่ะเกษตรกรก็คือชีวิตของเฮามันคือชีวิตคือลมหายใจของเฮาเนาะค่ะพี่น้องจั่งใดเฮาก็ต้องสู้ๆกันค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็ได้ท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียจักรพรรดิมาปลูกเพิ่มจ้าลูกชายก็เป็นผู้ทิ้งลงให้เนาะค่ะส่วนแม่ก็เป็นคนกลจ้าเพราะว่าเฮาก็สิทิ้งท่อนพันธุ์ไว้ซะก่อนเนาะค่ะหลังจากนั้นแล้วแม่เก๋กับลูกชายก็จังสิกลับมาเสียบลงอีกเทื่อนึงจ้านี่ค่ะลูกชายก็กำลังโยนได้หน้าเวียกหน้างานอยู่ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะออกมานำแม่แม่ก็เลยลอยใส่เวียกซะค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ บางคนอาจสิสงสัยเนาะค่ะว่าเป็นหยังแม่เก๋คือปลูกอยู่ในร่องแบบนี้เนาะค่ะ ยกร่องคือเฮาสิยกร่องปลูกมันนี่ล่ะค่ะ แต่เฮาก็ต้องอ่าปลูกลงในร่องแบบนี้เนาะค่ะ มันก็สะดวกในการปล่อยน้ำหรือว่าให้น้ำหญ้าเนาะค่ะพี่น้องแม่เก๋ก็ปลูกมาหลายๆวิธีเบิ่งแล้วเนาะค่ะ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดเนาะค่ะ เวลาเฮาให้น้ำ น้ำก็สิทั่วถึงหญ้ามากที่สุดแล้วก็หญ้าก็สิเกิดหรือว่า เอ่อใหญ่ให้เฮาได้ไวเนาะค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านบนเนาะค่ะที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นแปลนๆนั่นแล้วค่ะแม่เก๋ก็ได้หว่านหญ้าลูซี่ทิ้งไว้จ้าตอนนี้ก็กำลังเกิดได้จักประมาณนิ้วนึงนี่แหละค่ะต้นเพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวรอให้ใหญ่อีกจักหน่อยก่อนนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะว่าที่แม่เก๋หว่านหญ้าไว้มันเกิดดีบ่เนาะค่ะหรือว่ามันห่างส่ำใดเนาะค่ะมันจังสิดีเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ปลูกหญ้าของแม่เก๋ทั้งเบิดเลยจ้าทั้งล่างนี่ก็สิปลูกเป็นหญ้าเนเปียจักรพรรดิส่วนด้านบนก็สิหว่านเป็นหญ้าลูซี่ทิ้งไว้เนาะค่ะเพราะว่าช่วงทั้งล่างนี่มันก็สิคุมๆแน่หรือว่ามันสิคุมน้ำเนาะค่ะพี่น้องแม่เก๋ก็เลยตัดสินใจว่าเอาหญ้าเนเปียจักรพรรดิมาเสียบไว้ค่ะเพราะว่าถ้าเอาหญ้าลูซี่มาทิ้งไว้ด้านล่างแบบนี้น้ำท่วมมากก็สิยากเนาะค่ะ หาลังเทื่อนั่งเว้าไปพากไปเนาะค่ะก็มีเสียงอีกาไปนำจ้าอยู่เทิงไร่ของแม่เก๋เนาะค่ะอีกาก็หลายหลายเนาะค่ะพี่น้องเวลามาทงไร่ทงนาเนาะค่ะเอาของมาไว้ถ้ากินนี่ก็ต้องเมียนไว้ดีๆค่ะเมียนไว้บ่ดีนี่บ่ได้กินอีหลีเด้อค่ะพี่น้องอีกาหลายแฮงแฮงเนาะค่ะเวลาปลูกหยังเฮาก็ต้องดูแลรักษาเอาให้ดีเนาะค่ะนกก็หลายอีกาก็หลายแฮงค่ะบางเทื่อก็บินว่อนไปว่อนมาอีแหลวก็หลายหลายเลี้ยงไก่ก็ต้องมุงไว้ให้ดีเนาะค่ะหยิบไก่ขึ้นไปกินแหลงก็แล้วเลยล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะกดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแม่เก๋ในเด้อจ้าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าก็ ติดตามกันไปเนาะค่ะว่าแม่เก๋สิพาไปเฮ็ดอิหยังสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ